วันนี้จะมาเล่าค่าวต๋ำนานปี๋ใหม่เมียงครับเนาะ ปี๋ใหม่เมียงฮู้ ไทยฮู้ มันจะคล้ายๆ กั๋นเนาะ แต่งโดยสัวตุ๊เจ้าบุญต้อม ปัญญาวชิโรนะ วัดดอนใจ๋ ตำบลแม่สุก <laughs> อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับเนาะ เจิญฮับฟังเนาะ ถ้าถูกหู ถูกหูก็ขออภัยครับเนาะ ล่วงปี๋ใหม่เมียงมาละ เล่าต๋ำนานปี๋ใหม่เมียงเล่าเนาะ <coughs> อติกันโต ปี๋เก่าป๊นแล้ว ปี๋ใหม่แก้วผดมาแหมหน จุจอดฮอดวน ไขว้ปี๋ขวบเข้า นับเปลี่ยนราศี บ่มีหมองเศร้า ลักขณะเงาล่วงป๊น ได้สืบกั๋นมา โบราณแต่เนิ่น คนจ๋าเล่าเอิ้นถือกำ เปลี่ยนราศีมีน คดค่ายย้ายต่ำ ราศีเมษอำ เสวยนางทา เปลี่ยนฤดูกาล ฤกษ์ยามไปดา จะต๋าเมืองคนมนุษย์ ย่อมปาหื้อเป๋นราคีพิรุธ หลายเยื่องข้อปามา พ่องมีโรคร้ายเกิดในอัตตา พ่องต้องโภคาเดือดร้อนฮ้อนไหม้ ปี๋สุดปี๋บ่มีป่วยไข้ อยู่สุขสบายเตี้ยงเต้า บางพ่องนั้นกา ย่ำปี๋แล้วเล่า ถูกเคราะห์มาปอปันอัน มีแต่โจคฮ้ายเข้ามาใฝ่ฝัน เคราะห์ปี๋เดือนวันบ่สุดบ่จั้ง ทักษาราศีมาตัดบิ่นบาง ตั๋วเคราะห์มาปานแม่นตัด ดาวเกิดตั๋วก๋าย อ่อนอัตตะคัด ต๋ามวันเกิดตั้งหนตี ติดจันทร์ก๋านปุธ ถูกเคราะห์ตั๋วปี๋ พฤหัสศุกร์เสาร์มีอุบาทว์แฝงไกล เลยเป๋นตี้มาโบราณสืบได้ ปี๋ใหม่เมืองไตขีดไว้ ประวัติเป๋นมาเดิมอ่อนก่อนไท้ ก่อนออกมาได้ในธรรม มีสองเศรษฐีเป๋นกู้ตั๋วกำ ผัวเมียอยู่ตำ บุญนำกำสร้าง เข้าของตังหลายใผก็อวดอ้าง กิ๋นกว้างกิ๋นวางบ่ซ้ำ มีอยู่เหลือหลาย ปัจจัยข้าวน้ำ ก๋องก่อเป๋นถ้ำเป๋นดอย ผู้คนหลายล้ำ ใผหันก็คอย เต้าจะลอย บ่มีลูกเต้า มีวันนึ่งนา ปะจายขี้เหล้าเสเลเมาเจ๋นล้ำ เสเลเมาค่ำเจ๋นล้ำ หันจายเศรษฐีมีกำว่าซ้ำ หื้อกึ๊ดเป๋นข้อบังบาย ว่าเศรษฐีไท้เข้าของมีหลาย เสียแฮงดายบ่มีลูกเต้า <coughs> แม่นว่าจะมีเข้าของ เงินทองของเขาโกฏิแสนหมื่นคำกองไว้ บ่มีเจื้อสายสืบจาติแตนไท้ ก็มีว่าได้เป่าได้ บุญมีแต่ตักกิ๋นเสี้ยงบ่หาย เต้าขาดสายบุญกะกูลหน่อแก้ว กำจายขี้เมาได้กล่าวแจ้วแจ้วมาตัดมาตันใจ๋ในแต่ตัก ส่วนจายเศรษฐีมาอู้บอกจักกับตั๋วเมียแก้วหอมแปง นางเศรษฐีนั้นฟังกำแสลงเหมือนมีเหล็กแดงแตงใจ๋สี่ห้อง ตกปันเจ๊ามาเลยจะบอกท้องผู้เป๋นสามีผัวไท้ ตกแต่งแป๋งขันเก็บเอาดอกไม้ พร้อมเครื่องน้อมไหว้บูจา ของกิ๋นแต่งไว้ เป็ดไก่หมูป๋า ลูกส้มผาลา ปูลีหมากเมี่ยง ตั้งเคียงผีกำจัดดาครบเสี้ยงยังปื้นลูกขาเก๊าไม้ต้นใหญ่งาดหลวง เป๋นปวงตั้งไว้ ก้มกราบน้อมไหว้ปู๋จา กล่าวเจิญอาฮัก เตปาลุกขา อินทร์พราหมณ์เทวา ไอสวนต่างห้อง ขอมีบุตรามาสู่แต่งต้องในต๊องแห่งนางจิ่มเต๊อะ ผาสะไหลกล่าวไปแยะเยอะ อ้อนวอนสิ่งอันน้อมนำ องค์อินตาฮู้ใจ๋วิสุกรรม ลงมาโผดตำองค์คำเทพเจ้า เตวาต๋นบุญ คุณหน่อเก๊าเหง้า โพธิสัตว์เงาตานนี้ เข้าสู่ต้องครรภ์ต๋ามกำบอกจี้ แล้วได้เกิดตั้งพดมา เป๋นผู้ตี้ฮู้เก่งด้วยผญา เป๋นหน่อโปธาป้อจายหล่อเบา ป้อแม่เครือเขาดูแลป้อเฝ้า โอบอุ้มตุ้มเป่าแสนฮัก ใส่จื้อหมายจิตใจ๋ล้อมพัก ธรรมปาละกุมารเจ้าบ้านแคว้นนั้น เขาฮ้องเรียกขานธรรมะ เจ้าธรรมบาลเป๋นจื้อสั้นๆ ป้อแม่ตังสองถนอมหอบฟัน เฮียนฮู้หลายอันเผื่อไว้ เจ้าธรรมบาลบ่ด้านบ่ฮ้าย สามารถเฮียนได้จุปาย ปัญญาเฮียนฮู้จบท่องกู้สาย ปายนอกปายใน ฮู้ไปพร้อมหน้า เสียงสัตว์เสียงแมง ฮ้องแจ้งปากกา นกหนูงูดินฟังฮู้ จ๊างม้างัวควาย ร่ำไรฮ้องจู้ เจ้าฟังถี่ถ้อยเป๋นกำ ดูวิเศษแต๊ หน่อองค์บุญนำ คนเล่าลือตำ ทั่วทุกด้านดาว กบิลพรหมถาถมหาเท้า เป๋นเต้าเมืองบนจั๊นฟ้า มีความแข็งใจ๋ใค่ไปต่อต้า หื้อฮู้ตี้แจ้งปัญญาธรรมปาละ ผู้มีผญาจะแม่นแต๊กา ต๋ามคนเล่าอ้าง ลงจากสวรรค์ไปเมืองลุ่มกว้าง ติดปัญหาวางว่าไว้ ตั้งเก๊าปัญหาหื้อเจ้าหน่อไท้ ว่าจักแก้ได้ต๋ามลาย ปัญหาต้านไท้ตอบได้ดังหมาย จะยอมบรรลัยตัดคอยื่นหื้อ กันว่าตั๋วมึงยอมดักด้านดื้อ ฮ้อน 7 วันไปบ่จ๊า กูจะตัดหัวมึงไปจั๊นฟ้า หื้อต๋ายความหน้าเป๋นจริง ปัญหาก้างไว้ เป๋นข้อตันผิง สามยามอิงของคนลุ่มลา ยามเจ๊าแจ้งมา และยามตั้งเตี้ยงนา ต๋าวันต่อหัวแต่ตัก ยามถ้วนสามเข้านอนสำนัก ตี้พักหอแก้วใผมัน ใค่ฮู้ราศีคนเฮาสันฐาน จับตี้ไหนมัน ปอปันกล่าวแก้ <coughs> 7 วันเป๋นหมาย กูจะตวยแท้ลงจากเมืองบนจั๊นฟ้า มาฮับกำขาน จากมึงใจ๋จ๊า ราศีแห่งคอสามยาม <coughs> หื้อมึงแก่เน่อ กูใส่กำถาม ไอ้ตั๋วใจ๋ลาม ฟังกำแห่งข้า ส่วนธรรมบาลมีแต่น้อยนา หมดปัญญาเบาแต่ตัก บ่ฮู้เยียะใด แต่ตันใจ๋ยิ่งนัก ปอฮอดว่าเข้า 6 วัน กึ๊ดลืมกึ๊ดแล้ว บ่ฮู้บ่หัน กำตอบพรหมหวาน เปิ้นปันใส่ถ้อย เลยลวดหนีไป ใจ๋หวั่นติดถ้อย หมายจะเข้าดงป่าไม้ นั่งปื้นเก๊าต๋าน ดงลานหน่อไท้ พักยั้งว่าได้ยามวัน ซ้ำมีนกแฮ้งเป๋นผัวเมียกั๋น อู้จ๋าลำพันถามปันถี่ถ้อย ว่าสูเหยสู ของกิ๋นขี้ด้อย วันนี้เฮาหมดเสียแล้ว วันพูกนี้กาบ่หนากาดแก้ว จะหากิ๋นซากสัตว์ใด ซ้ำว่ายามนี้บ่มีสัตว์ต๋าย จ๊างม้างัวควาย หมูหมาดูก้าง บ่เน่าบ่เหม็น เป๋นขอนกระด้าง ใผบ่ห้ามมาขวางละ นางแฮ้งจ๋าผัว อู้หนัวสัปปะ เป๋นกำแฮ้งอู้ถามหนอ ส่วนว่าแฮ้งปู้ ผัวมันนั้นหนอ ก็จ๋ากำปอ หื้อฮู้ตี้แจ้ง ว่าวันพูกกา เฮาจะได้ด้อยกิ๋นจิ๊นคนลำอิ่มต๊อง มึงนางอย่ากั๋วไปเลยนาดน้อง แฮ้งปู้อู้ไว้บังบาย นางแฮ้งใค่ฮู้เลยจ๋าถามหมาย ว่าจิ๊นอันใด คนใดกั๋นเจ้า นายธรรมบาลนั่งฟังออกเข้าสำนวนนกแฮ้งปากป้อง เจ้าหน่อทรงต๋นตั้งหูขาบมอง ฟังตี้แฮ้งอู้ออกมา ส่วนว่าแฮ้งปู้ก็ตอบกำจ๋าแห่งภรรยา นางแฮ้งกู้ข้าง ว่าวันพูกกากะบินพรหมอ้างจะมาเมืองคนลุ่มฟ้า ฮับกำปัญหาตี้ได้ต่อต้า ธรรมบาลากุมารเปิ้นใส่ปัญหาในโลกสงสารสามข้อประมาณ เป๋นข้อสั้นๆ มันตอบปัญหาบ่ได้ว่าอั้น ชีวิตแห่งมันขาดม้วย นางแฮ้งใค่จ๋า สังกาใจ๋แต่โว้ย ใค่ฮู้ความด้วยเป๋นลาย เลยถามผัวฮักกำจะกำถามสงสัยว่าเป๋นข้อใด บังบายตอบข้า ผัวแฮ้งเลยไขบอกเมียน้องลาว่าราศีคนลุ่มฟ้า ยามเจ๊าต๋อนขวาย และต๋าวันล้า ยามจะไหว้หน้าเข้านอน กูปี้จักบอกเป๋นข้อเป๋นต๋อน สองนกแฮ้งวอนอู้กั๋นว่าอั้น ว่าราศีคนมนุษย์เป๋นมัน ตื่นเจ๊ามาปันรุ่งฟ้า หื้อส่วยหน้าต๋าเอาน้ำบ่จ๊า วักส่วยต๋าหน้าล้างลง เป๋นราศีแรก เมื่อตื่นจากหน ใผๆ กู้คน ย่อมลุกส่วยหน้า กันว่าตะวันตัดหัวซื่อหน้าเตี้ยงต๋าวันกาอ่อนเล่า เอาน้ำเย็นใสจุบได้คลายฮ้อน ลูบอกไหล่คอนกะยา จุบง่อนผ่อนฮ้าย ส่วยหน้าล้างต๋าหื้อจุ่มบุรา ราศีเป่งแจ้ง ยามต๋าวันลง ค่ำมืดเตรียมแทง จะเข้านอนแลงนั้นเล่า ก่อนจะเข้านอน หื้อได้เตี้ยงเต๊า ส่วยตี๋นก่อนเข้าใส่ยา ล้างตี๋นก่อนเน่อ สองข้างซ้ายขวาถือกั๋นมาแต่เดิมก่อนอั้น นกแฮ้งผัวเมียอู้กั๋นจันจัน เจ้าธรรมบาลหน่อไท้ เข้าใจ๋ตันปักษาว่าไว้ จ๋ำจื้อได้ยามดี ตกวันผูกเจ๊า หน่อเจ้าทรงศรีดิถี 7 วัน ต๋ามพรหมบอกอ้าง กบิลพรหมลงมาขวาดขว้าง ปันทะนั้นวางว่าไว้ แก้เปสนายามดีแต่ไท้ กุมารแก้ได้กู้กำ กบิลพรหมตกปักหักขำ จ๋ำเป๋นจะนำตัดคอสะบั้น เลยจากละหนีออกไปตี้หั้น สู่หอวิมานจั๊นฟ้า ฮ้องลูกเจ็ดนางมาไวบ่จ๊า สั่งกำลูกหล้าเจ็ดนาง ป้อก๋านหน่อไท้ อย่าได้หมองหมาง จะตัดคอวาง เป๋นกำแต่ต้น ฟังกำป้อเน่อ กั๋นลุล่วงป๊น ลูกเจ้าเจ็ดคน ฟังไว้อย่าหื้อศีสา ศีสาคือศีรษะเนาะ <laughs> เขียนเป๋นกำค่าวนะ บิดาป้อไท้ตกไปลุ่มใต้เมียงคน กั๋นตกสู่โลกจักโกลาหล เดือดร้อนฮ้อนรน ไฟจักมอดไหม้ ดินก๋ายเป๋นไฟ ใผอยู่บ่ได้ บ้านเมืองวอดวายเสี้ยงซ้ำ กั๋นหัวป้อตกสมุทรแม่น้ำ ทะเลจะคว่ำคลื่นทราย แห้งเหือดแกดเกิดแล้ง เขินนาเป๋นสาย นาคน้ำต๋ายวาย เพราะมันฮ้อนเสี้ยง ถ้าอยู่สวรรค์ฝนหมดขาดเกลี้ยง บ่ตกไปเมืองมนุษย์ 100 ปี๋ป๋ายวำวายวอดมุด สุดตี้จะบรรณา หื้อเอาหัวป้อไปซ่อนไก๋ต๋า ตี้สุเมธาเขาใก้ราชธรรม จื้อกันทธุลี ไปจุจอดจ๋ำ แห่แหนไปต๋ำลูกไท้ เจ็ดนาง 7 วัน ป้อสั่งก๋านไว้ ฮักษาหื้อได้กูดนาง ปี๋ไหนแห่ฮับ ทิศะหอขวาง เอาหัวป้อวาง แห่ฮับแต่ตอน นับว่าสังขารมาจุรอดคอน อย่าได้เพี้ยนคอนลูกฮัก กบิลพรหมอู้สั่งกำศัพท์ ลวดตัดสะบั้นบั่นคอ แล้วยื่นหื้อลูกญิงเก๊านั้นหนอ เอาขันมาลอใส่หัวป้อถ้า ตุงสะนางเป๋นจื้อน้องลา แห่ก่อนวันติ๊ดเริ่มเก๊า แห่กั๋นไปอดอดเอาเอา ต๋ามกำป้อเจ้าสั่งมา กั๋นใผใค่ฮู้ จื้อนางฮักษา 7 วันกาจักจ๋าบอกถ้อย วันติ๊ดนี่นา แม่น้องยอดสร้อยตุกสะ ตุง แม่น้องยอดสร้อยตุงสะเตวี ปี๋เก๊า นางถ้วนสองจื้อนามนี่เล่า วันจันทร์เข้าถัดมา นางโคลาทะ เป๋นผู้ฮักษา วันก๋านนี่นา จื้อนามแห่งเจ้า ลากะสะสะ เป๋นผู้ผ่อเฝ้าก้อยฟังสำเนียงต่อไว้ วันปุธดีหลี จื้อนางปี๋ไท้ มณฑาว่าได้งามดี วันผัดนางแก้ว จื้อเรียกใสสี นางกิริณี รูปงามแต่ต๋าหน้า วันศุกร์ก็มี จื้อนางหนอลา นางกิมิทาผู้น้อง มาเถิงวันเสาร์ คนน้อยสุดต้อง มโหธาระนารี 7 วันไขว่ครบ บรรจบรอดปี๋ สังขารวันดี จับวันได้ต้อง ลูกสาวเจ็ดนางแห่ไปลอดห้อง เข้าไกลาดยังขอกฟ้า เอาน้ำใส่ดี ส่วยหัวต่อต้า สังขารล่องอันสืบมา ลูกผมนาดน้องกราบน้อมไหว้สา หัวเน่าบิดาหื้อหมดใสเสี้ยง ถือเป๋นยามดี ล้างสิ่งเน่าเกลี้ยง เป๋นพญาวันต่อนั้น นับเป๋นปากปี๋ต่อมาหลายจั๊น นับต่อกั๋นหั้นยามไป ได้เล่าประวัติต๋ำนานขานไข ผิดใดพลาดใด อภัยจิ่มเจ้า หลอนแต่งโวหารผิดกองแบบเบา ยกตอดปันเฮาเต้านี้ เล่าสู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย มีเศรษฐีขี้จิ๊เนาะ <laughs> เศรษฐีขี้จิ๊กิ๋นขว้างโบ๊ะขว้างบะเนี่ยนะ อันนี้เล่าย่อๆ นะ แล้วมีขี้เหล้าเนี่ยนะ ขี้เหล้ามากายว่า โอ้ เศรษฐีนี่รวยบ่ได้ มีเงินเป๋น ถ้าอู้เป๋นบ่าเดี่ยวเนาะ มีเป๋นร้อยล้านพันล้านก็บ่ค่อยแหละ บ่มีลูกสืบขกูลนี่นะ กำนี้ก็เศรษฐีเปิ้นก็กึ๊ดเนาะ เศรษฐีก็กึ๊ด เออ แม่นตี้ขี้เล่าว่าแต๊เฮ้ยนะ กำนี้วันพูกเจ๊าบอกทาสีทาสาเนาะ แป๋งฮ่างดา สมัยก่อนมันบ่มีอันพระพุทธศาสนาเนาะ เปิ้นถือรุกขเตวดา ถือเก๊าไม้พ่องภูเขาพ่องเอนะ เอาตี้จั้งตี้เปิ้ง ตี้จั้งตี้เปิ้งตั๋วเก่าว่า ไปขอกับอันรุกขเตวดานะ กำนี้เปิ้นก็มีต๋นบุญมาเกิดในต๊องเนาะ ก็เปิ้นก็ปามารแต๊ก็จื้อว่าอันเจ้าธรรมปาละนี่เนาะ เจ้าธรรมบาลนี่แหละนะ เก่ง ว้าว ผญาปัญญานี่เก่งเลยนะ บ่ต้อง บ่ถ้ากิ๋นอันอ้อพญาไหล อ้อมโหสถ บ่กิ๋น บ่ต้องกิ๋นอ้อยแล้วเนาะ อันความผญาปัญญาเปิ้นนี่นะ กำนี้อันกบิลพรหมเปิ้นก็เลยอัน ใค่ทดสอบความฮู้ว่าอันเจ้าธรรมปาละหรือว่าเจ้าธรรมบาลเนี่ย จะเก่งขนาดไหนนะ ก็เลยลงมาจากจั๊นพรหมเลยนะ ลงมา ลงมาก็เลยอันถามว่า ราศีของมนุษย์เนี่ยอยู่ตี้ใด สามเวลาเนี่ย ถ้าตอบบ่ได้เฮาจะตัดตั๋วธรรมปาละเนี่ย ตัดหัวธรรมบาลขึ้นไปบนจั๊นฟ้า ถ้าว่าตอบได้ เฮาจะลงจากจั๊นฟ้ามา ยอมตัดหัวตั๋วเก่าอีกเด้อนะ อ๋อ กำนี้อันเต้ากึ๊ดได้แต่ว่าเจ้าธรรมบาลนี่ฮู้ภาษาสัตว์อี้นะ นกอู้หยังกวากกวากกวากแก๊กนี่จะฮู้เลยว่า จะใดจะใดนะ ฮู้กิ๋นจะใดมาจะใด จะอันนี้จะใดอี้นะ นกอู้กั๋นหยังอู้กั๋น หมาอู้กั๋น เฮาฮู้ฮู้ห้างฮู้ละ เออ <laughs> เออเนาะ อันนี้ในธรรมเปิ้นว่าอี้เนาะ ในข่าวเปิ้นว่าอี้นะ กำนี้ก็อัน จะหนีอี้นะ กึ๊ดจะหนีละ ไปอันดงต๋าลเนาะ ดงต๋าล หมาต๋าลเนี่ย บ่ใจ้ยังหมาเป้านะ <laughs> หมาต๋าลน่ะ ใหญ่เหลือหมาลานก็แล้วกั๋นละ หมาลานหมอกอี้เนาะ แต่บอกหมาต๋าลมันหลวงนี่นะ มันอันนี้นะ กำนี้อันไปปื้นเก๊าหมาต๋าล มีแฮ้งกู้นึ่งว่า เออ อันแฮ้งผัวเมียอู้กั๋นว่า อันแฮ้งเมียก็เลยว่า อัน เออ มันผูกจะเอาหยังมาหูดด้อยเนี่ย ของอันหมูหมากาไก่งัวควายจ๊างม้าก็บ่ต๋าย เป๋นขอนกระด้างเฮากิ๋น เอ๊ะ มันจะใดเนี่ย มันอดมันอยากมันกั้นเนี่ย แฮ้งผัวก็เลยว่า เออ ผูกมันยากละไอ้เนี่ย ผูกอะ เฮาจะได้กิ๋นอันจิ้นเจ้าธรรมบาลนี่นะ หรือว่าธรรมปาละนี่นะ เออ บ่ต้องห่วงนี่นะ โอ้ จะได้ว่าเฮาจะได้กิ๋นเนี่ยนะ อันแฮ้งเมียว่า โอ้ กบิลพรหมมันจะลงมาจากจั๊นฟ้ามาเลยเนี่ย เออ มาถามข้อปัญหา โห แล้วปี้จะฮู้ก้า ไอ้นี่ อันเมียถาม เจ้าธรรมบาลก็ได้นั่งอันปื้นเก๊าอันหมาต๋านน่ะ ฟังผ่อแห้งอู้กั๋นนี่ตะนะ บ่ฮู้จะใดไหนนี่ โอ้ ราศีเจ๊า ราศีเตี้ยง ราศีอันค่ำมันอยู่จะใดปี้นี่ อันเมียถามนะ เมียแห้งถามเนี่ย บ่าเจ๊าก็อยู่หน้าผาก นี่นะ ตื่นมาหื้อล้างหน้า ส่วยหน้าอยู่หน้าผาก นี่นะ อยู่หน้าผาก บ่าตอนมาราศีอยู่ตี้อก หื้อเอาน้ำล้างอกล้างหยัง ลูบแข้งลูบแขนลูบขาลูบหยังอี้นะ ลูบอกลูบหยัง ค่ำมาก็ราศีอยู่ตี้ตี๋นเนี่ยนะ เตวดา ก็เกยได้ยินเหมือนกั๋นนะ สมัยเป๋นพระน้อยนะ สมัยเป๋นพระน้อยตุ๊พระนะ เกยได้ยินอยู่ว่าอันครูบาจั๋นตาเปิ้นเล่าฟังเนาะ ว่าอันเตบุตรเตวดาอันจะมาผ่อตี๋นเฮาต๋อนเตี้ยงคืน ใผล้างตี๋นบ่ล้างตี๋นนี่แต่ ก็เลยจ๋ำเต้าเดียวเนี่ย เปิ้นก็เลยเล่าฟัง มันจะมาจากข้อนี้จ๊ะอี้นะ กำนี้ก็เลยว่าอัน เจ้าธรรมบาลก็เลย ฮู้ละ ยิ้มละ เหมือนกับยกเอาปูเอาดอยออกจากอกเนี่ยนะ เหมือนกับยกเอาบ่าหิน ตี้ว่าอันขำอกขำใจ๋นี่โยงออกอี้ตะนะ อ๋อ มาตกวันตี้ 7 นะ กบิลพรหมก็ลงมาจากจั๊นฟ้าจั๊นพรหมนี่ตะนะ อ้าว ถามว่าจะใด <laughs> เจ้าธรรมบาลตอบได้หมด ราศีนี่ บ่าเจ๊าอยู่หน้าผาก บ่าตอนอยู่หน้าอก บ่าค่ำอยู่ตี๋นนี่นะ โอ้ เอาละกำนี้ อันกบิลพรหมก็ โอ้ ตอบได้ยังไง เปิ้นก็เลยถือสัจจะเนาะ คนก่อนเปิ้นก็ถือสัจจะ บ่าเดี่ยวก็ถือเหมือนกั๋น บางกลุ่มบางคนก็ถือสัจจะนะ ก็เลยสั่งลูกเนาะ สั่งลูกตึงเจ็ดนางตี้เล่าไปกี้นะ ก็จ๋ำบ่ได้ <laughs> ก็จ๋ำบ่ค่อยได้ละ ลูกเจ็ดนางจื้อหยังจื้อหยังเนี่ย ก็เลยตัดใส่ผานใส่หยังนี่นะ เป๋นวันเน่า วันสังขาร สังขาระ สังขารคือเคลื่อนค่ายเนาะ ถ้าแปลออกมาคือเคลื่อนย้ายสู่ราศีนะ กำเมียงเนี่ย เคลื่อนค่ายสู่ราศีมีนสู่ราศีเมษนี่นะ เคลื่อนค่าย ตี้ใหม่ ตี้เก่าสู่ตี้ใหม่นะ สังขารล่องนะ วันเน่าหรือวันเนา วันเนาหรือวันเน่าเนี่ยนะ มาซะ บ่หื้ออันด่า บ่หื้อเถียงกั๋น ผิดกั๋น เถียงกั๋น บ่หื้ออู้กำม่วน บ่หื้ออู้ผรุสวาจา บ่หื้ออู้ผรุสวาท อย่างอี้นะเนาะ ก็เลยเป๋นต๋ำนานแต่นั้นมาอี้ตะเนาะ เจ้าธรรมบาลก็รอดไปเนาะ ถ้าใผจะฟังตี้ม่วนๆ ตี้เปิ้นเล่าก็ อันนี้ก็เล่าบ่ค่อยม่วนเนาะ แต่ว่าฮักษาฮีตฮอยล้านนาไว้นะ ขอจบเพียงเต้าอี้ครับเนาะ